หลังการผ่าตัดเราต้องการทำให้ผู้ป่วยเหยียดเข่าให้สุดภายใน เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะคะ ซึ่งเป็นช่วงระยะเวลาที่เหยียดข้อเข่าได้ง่ายที่สุดเนื่องจากภาวะนี้เข่าจะบวมแบบบวมน้ำง่ายต่อการเหยียดหรืองอนะคะ สาเหตุที่ผู้ป่วยเหยียดเข่าได้ไม่ไม่สุดนะคะ มาจากหลายสาเหตุ หนึ่ง บวม สอง ปวด สาม กล้ามเนื้อน่อง และกล้ามเนื้อขาด้านหลังที่หดสั้นจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผู้ป่วยเหยียดเข่าไม่สุด เพราะฉะนั้นการกายบริหารโดยการยืดเหยียดกล้ามเนื้อน่องและกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง จึงจำเป็นอย่างมากหลังการผ่าตัดนะคะ การเหยียดกล้ามเนื้อน่องนะคะ ให้ใช้ผ้าหรือด้ายหรือเชือกนะคะ ที่มีความหนาดึงให้ข้อเท้ากระดกค้างไว้ สามสิบ วินาทีทำซ้ำ สาม ครั้งค่ะ ส่วนการยืดกล้ามเนื้อขาด้านหลังนะคะ พยายามเหยียดเข่าให้ตรงเอื้อมมือมาแตะปลายเท้า มืออีกข้างกดต้นขา เพื่อที่จะทำให้เข่าเหยียดตรงค้างไว้ สามสิบ วินาทีเช่นกัน ทำซ้ำ ห้า ครั้งหรือ สาม ครั้งก็ได้นะคะ ให้ผู้ป่วยรู้สึกตึงแต่ไม่ปวดนะคะ ให้ตึงพอทนได้ กดเข่าเหยียดลงไปค่ะ โน้มตัวพยายามเอามือแตะปลายเท้าให้ได้ ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไร ขอให้เข่าเหยียดตรง